ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้วันศุกร์นะฮะที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับอยู่กับผม สวัสดิ์ เครือพิมายนะครับผมนะฮะ นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวเยอะเลยนะครับผมข่าวประเด็นฮอตก็ ยาบ้านะครับจับยาบ้าได้ประมาณ 2,218 เม็ดนะครับที่ คำโคกสูงนั่นเองวังสามหมอนะครับผมนะวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมนะชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอวังสามหมอนำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยนะครับมาหมู่บ้านตำบลคำโคกสูงนะลงพื้นที่ นะท่าลาดหมู่ 3 ตำบลโคกสูง ภายใต้อำนวยการของนายธวัชชัยพรหมโสภา
Delta 4 Charlie Delta
นะนายอำเภอวังสามหมอนะได้รับแจ้งจากสายลับนะว่าจะมีการส่งมอบยาบ้า นะหรือยาเสพติดนั่นเองนะครับผม
4 Charlie Delta 4 Victor Golf Charlie
นะฮะ กูนะครับผม นะครับ ก็เราไปดูเหตุการณ์นะครับผมนะเป็นภาพนิ่งครับเหตุการณ์ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือในการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับเอา เชิญเลยครับผมนะภาพเหตุการณ์นะครับ เอาเป็นภาพแรกนะครับผมนะภาพแรกก็ ภาพนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ภาพนี้คือเจ้าหน้าที่นะครับผม ก็ลงพื้นที่นะครับ อ่านภาพไปประกอบภาพกันแล้วกันนี่นะครับผม ครับก็ยาบ้านะครับผมนี่ หลักฐานนะครับคนใส่เสื้อเขียวแขนยาวนะก็เป็นผู้ต้องหานะครับผมชายอายุ ประมาณ42 ปีเป็นชาวบ้านคำโคกสูงนะครับผมนะพร้อมยาบ้า 2,218 เม็ดนั่นเอง นะครับ นะฮะเกิดขึ้นที่คำโคกสูงนะวังสามหมอนั่นเองนะครับผมนะฮะรายใหญ่นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 6 นะฮะกุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม นะฮะ ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง อำเภอวังสามหมอนะครับนะ ได้แจ้งจากสายลับนะครับว่าจะมีการ ส่งนะฮะยาบ้านะครับผมส่งมอบยาบ้านะครับ เมื่อชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอวังสามหมอนะครับผมเมื่อได้รับแจ้งนะครับนำกำลัง รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะตำบลคำโคกสูงนะลงพื้นที่นะบ้านท่า ลาดหมู่ 3 ตำบลโคกสูง ภายใต้อำนวยการของนายธวัชชัย นะนายธวัชนะประธานอภัยนายธวัช พรหมโสภานะครับนายอำเภอวังสามหมอ นะครับผมนะสายลับก็ชี้เบาะแสว่าจะ มีชายนะครับ พฤติกรรม น่าสงสัยนะจะส่ง ของอาจจะมีของผิดกฎหมายนะครับจะส่งมอบให้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมนะครับเตรียมความพร้อม ป้องกันตัวอย่างดีประชุม นะครับกว่าจะลงพื้นที่เรียบร้อยนะประชุมกันว่า เราต้องเข้าไปจุดนู้นเราก็ต้องระมัดระวังเผื่อ ผู้ร้ายมันมีอาวุธ นะครับผม ก็ อันนี้ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับการจะไปจับยาบ้าแต่ละครั้งนะครับผมผู้ค้ายาบ้านี้ต้องอาจจะมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธก็ขึ้นเราต้องสงสัยไว้ก่อนนะครับอย่า ผีผามเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นายอำเภอวังสามหมอนะครับนายธวัช พรหมโสภานะครับนายอำเภอวังสามหมอก็วางแผนนะครับผมพร้อม ชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองอำเภอวังสามหมอนะครับชุดรักษาความปลอดภัยนะครับตำบลคำโคกสูงนั่นเองนะ ประสานงานกันเรียบร้อยก็ลงพื้นที่นะครับ ล้อมนะครับซุ่มนะครับผมเพื่อจะให้ ชายอายุประมาณ42 ปีเป็นชาวบ้านคำโคกสูงนี้ ออกมานะฮะนัดกันไว้จะส่งยา นะครับอันนี้ภายหลังทราบภายหลังเป็นยานะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าจะส่งอะไรแต่เป็นของผิดกฎหมายแน่นอนสายลับแจ้งมานะครับ ก็ นะฮะ สายลับมีการ ส่ง นะครับสายลับว่ามีการส่งมอบยาเสพติดนะครับที่ท่าน้ำบ้านท่าลาดนะฮะท่าลาดกระทั่งเวลาประมาณ 20:10 น.นะครับพอถึงที่เกิดเหตุก็เห็นชายดังกล่าวที่สายลับแจ้งไว้นะครับผมกำลังส่งของผิดกฎหมายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ จู่โจมเลยนะครับผมนะจู่โจมเลยนะครับผมการควบคุมจู่โจมนะชายอายุ 42 ปีสงวนชื่อและนามสกุลชาวบ้าน คำโคกสูงนะครับพร้อมยาบ้า 2,218 เม็ดนะครับ จึงได้นำตัวผู้ต้องหาและของกลางนะครับผมทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังสามหมอ เพื่อดำเนิน คดีตามกฎหมายต่อไป คือเหตุการณ์นี้ครับภาพนี้กำลังจับอยู่นะครับผมรายละเอียดก็อยู่ข้างล่างพอจับปุ๊บก็จะเห็นนะครับนี่ครับยาบ้านะครับผม 2,218 เม็ดนะครับผม นะ 2,218 เม็ดนะครับ พอได้จับชายดังกล่าวนี้แล้วก็มาโชว์ผลงานนะครับผม นะโชว์ผลงาน นะครับ ดูภาพต่อไปโชว์ผลงานนะครับนี่เจ้าหน้าที่โชว์ผลงานนะครับผมนะฮะ กองร้อยอสนะครับวังสามหมอนะครับที่11ชื่นชมนะครับผม นะงานนี้ จับล็อตใหญ่นะครับโชว์ผลงานนะครับผม นะฮะ พอนั้นแล้วก็ มานี่ครับก็ถ่ายร่วมกันนะครับผม นะฮะการปฏิบัติหน้าที่นี้ก็ อันตรายมากที่สุดนะครับการไปจับยาบ้านะครับผมอันตรายมากที่สุดเลยนะครับผม นะฮะนี่ยาบ้าตรงนี้เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆให้ดูนะครับผมนะอ่านตามนี้เลยนะครับผมนี่ที่ผมขึ้นมานะครับ นะจับยาบ้าได้ 2,218 เม็ดนะครับผมที่คำโคกสูงวังสามหมอนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอวังสามหมอ นำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะตำบลคำโคกสูงนะครับลงพื้นที่ท่าลาดหมู่ 3นะตำบลคำโคกสูงภายใต้อำนวยการของนายทวัฒน์ พรหมโสภานะครับนายอำเภอวังสามหมอ ก็ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดนะฮะที่ท่าน้ำบ้านท่าลาด นะกระทั่งเวลาประมาณ 20:10 น.นะครับผม ก็เห็นผู้ต้องหานี้เดินออกมากำลังมอบนะเจ้าหน้าที่แล้วก็ได้จู่โจมนะครับควบคุมชายดังกล่าวไว้ได้นะครับชายอายุ 42 ปีนะครับผมสงวนชื่อและนามสกุล นะชาว คำโคกสูงนะพร้อมยาบ้า 2,218 เม็ด จึงได้ควบคุมตัวนะครับผมนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงนะครับเพื่อจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับผมโอ้โห นะครับ นี่นะครับโชว์ผลงานยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเลยครับตอนนี้ก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับผม สถานีตำรวจภูธรวังสามหมอนะครับผมนะฮะผมก็เคยเสนอออกไปแล้วครับวังสามหมอนะครับผมงานนี้ก็มาอีกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยทุกฝ่ายนะครับผมที่ให้ ความเห็นความให้ความสำคัญกับการ ล้างอาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ดังนะครับผมคุ้มข้างยาบ้าหรือว่าพวกจำหน่าย ยาเสพติดนั่นแหละครับผมนะฮะโอ้กวาดล้างไม่หวาดไม่ไหวนะครับ นะฮะทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับผมนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับผมขอชื่นชมนะครับ นะจากเจ้าหน้าที่ นะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมงานนี้ก็โชว์ผลงานได้ดีมากเลยนะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น นะฮะต้องขอขอบคุณ นายธวัชชัยนายธวัชพรหมโสภานะครับนายอำเภอวังสามหมอ นะครับผมนะ แล้วก็ ชุดปฏิบัติการพิเศษ ฝ่ายปกครองนะครับอำเภอวังสามหมอแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัย ตำบล โคกอาคำโคกสูงนะครับผม นะงานนี้ก็ผลงานนะครับผม ชื่นมื่นไปตามๆกันนะครับ นะฮะ นี่นะครับก็ขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมล้างบางเขาว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นส่วนจิ๊บจิ๊บนะครับผม2,218 เมตรนะครับผมนะฮะ ยังมีอีกเยอะนะครับผมก็กำลังกวาดล้างติดตามนะลงพื้นที่นะฮะปราบปรามยาเสพติดแล้วก็อาชญากรรม รถมอเตอร์ไซค์ซิ่งอะไรนะในเขตพื้นที่จะไม่ให้มีเลยนะครับผมนะฮะต้องขอขอบคุณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร วังสามหมอด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือขอฝากไว้ด้วยนะครับ YouTube บ้านผือทีวีนิวนะครับเขียนใน YouTube เป็นภาษาไทยแล้วก็เว็บไซต์ www.banphuetvnew.com เขียนที่ Google นะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม นะฮะ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายแล้วก็ TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับผมนะครับสนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ 0612301227 แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจเจ๊เอจำหน่ายกรอบรูป นะครับปีกส่งนะฮะแล้วก็ทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับผม แล้วก็ แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับศูนย์รวมแคนตัสอยู่ที่ห้องเสื้อวราพรอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยครับห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนั่นเองนะครับ ครับผมก็หมดเวลาก็หมดนะครับผมครับ ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว HD ผมสวัสดิ์เครือพิมานสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอบ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอบ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู